สวัสดีค่ะ ช่วง Kiddy Can Cook ในวันนี้ เรามีความพิเศษกว่าทุกวัน เพราะเราจะพาเพื่อนๆ มาทำขนมหลากหลายเมนูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะ หนูบิวตี้ค่ะ
ผมไออุ่นครับ
จีนครับ
โมนาค่ะ ไอเดียค่ะ
เปเปอร์ค่ะ ชอปเปอร์ครับ
ภูครับ
สำหรับเมนูในวันแรก คือพุดดิ้งนมสดค่ะ
ว้าว เมนูในวันนี้แค่ชื่อก็น่าทานแล้วค่ะ
ใช่ครับ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างกับพวกเรามากเลยครับ
เราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ
น้ำเปล่าและเจลาตินครับ
นมสดค่ะ
น้ำตาลและเกลือค่ะ ผลไม้ตกแต่งตามใจชอบครับ
ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำเปล่าและผงเจลาตินเข้าไปครับ
ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราใส่น้ำตาลและเกลือลงไปในนมและคนให้เข้ากันค่ะ
เราจะนำไปต้มให้ร้อนนะครับ แต่ขั้นตอนนี้เราต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพวกเรานะครับ
เมื่อต้มแล้วเราจะตักลงในพิมพ์ที่เราเตรียมมาเลยนะครับ
หลังจากนั้นทิ้งพุดดิ้งให้เซตตัว 30 นาทีค่ะ
เมื่อพุดดิ้งเสร็จตัวแล้ว เราจะตกแต่งด้วยผลไม้ค่ะ เสร็จแล้วครับพุดดิ้งนมสดของพวกเรา
เป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ
น่าทานและทำง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และยังมีเมนูอื่นๆอีก งั้นเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนจะมาชวนเพื่อนๆทำสตรอเบอรี่ชีสพายกันครับ
ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีส่วนผสม4อย่างเองค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ บิสกิตปั่นครับ
แยมสตรอเบอรี่ค่ะ
เนยละลายค่ะ ครีมชีสครับ
เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะครับ เรานำบิสกิตปั่นใส่ถ้วยนะครับ
จากนั้นนะคะ เติมเนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ
เมื่อเข้ากันดีแล้ว เราจะตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมมานะ แล้วกดบิสกิตให้แน่นเลยค่ะ เมื่อเรากดแน่นแล้ว เราจะเติมครีมชีสลงไป บีบให้ทั่วๆเลยนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตักแยมสตรอเบอรี่ใส่ให้ทั่วๆเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะสตรอเบอรี่ชีสพาย
สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้สนุกมากๆเลยครับ ได้ทำขนมอร่อยๆฝีมือตัวเอง เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะครับ